สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิรา ชื่นตา มาจากสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการเข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระราชลัญจกร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตอนนี้เราและเพื่อนๆก็ได้อยู่จุดนัดรวมที่หน้าตึกสาขานะคะ เพื่อที่เราจะไปที่ห้องสโมสรค่ะ หลังจากที่ไปห้องสโมสรเสร็จนะคะ ขบวนของเราก็ได้มารวมกันที่หน้าอาคาร 100 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเซตแรกนะคะ ได้ตั้งขบวนและจับมือกันเพื่อที่จะทยอยเดินเข้าไปที่สนามกันค่ะ และภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็คือรอเพื่อนๆ แต่ละคณะและสาขาทยอยเริ่มเข้ามาใกล้ครบแล้วค่ะ เพื่อที่จะเริ่มพิธี และภาพนี้นะคะ พิธีก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือไม่มีแดดแล้ว อันนี้ก็คือถ่ายภาพบรรยากาศหลังจากพิธีเสร็จสิ้นนะคะ กับเพื่อนๆค่ะ และสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือคอนเทนต์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายคอนเทนต์กับเพื่อนๆนะคะ ในภาพบรรยากาศพิธีครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมและรับฟังคลิปวิดีโอของดิฉันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ